สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา 2561 และ 2562 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 16:46 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา 2561 และ 2562 เป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาท
ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดี ที่ได้มามอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปี 2561 และ 2562 ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิ และบัณฑิตทุกคน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ การสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความผาสุกมั่นคงนั้น เป็นหน้าที่ของทุกคน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิต ย่อมต้องมีความสำนึกตระหนักในหน้าที่นี้เป็นพิเศษ เพราะ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่สังคม หากทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน และร่วมมือ ร่วมคิดกับทุกคนทุกฝ่าย ในการดูแลปกป้อง และ พัฒนาสังคมอย่างจริงจังแล้ว สังคมและชาติบ้านเมืองของเรา ก็จะมีความมั่นคงปลอดภัยเป็นที่พึ่งที่อาศัยของทุกคนได้ ด้วยความร่มเย็นเป็นปกติสุข ข้าพเจ้าขอมอบปริญญาบัตร ให้แก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออำนวยพรให้ทุกคนมีความผาสุกสวัสดีโดยทั่วกัน
จากนั้นพระราชทานปริญญานิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน1คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาศิลปศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพรวมจำนวน 1,560 คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวระดับประเทศเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2565 วันนี้เวลา 15:09 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามหย่องอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงเปิดงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวระดับประเทศเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2565 ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติเนื่องจากเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2489 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และทรงหว่านข้าวในแปลงนาของมหาวิทยาลัยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงกำหนดจัดงานขึ้นทุกปีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด 90 พรรษาชาวนาวิถีใหม่ก้าวไกลด้วยพระบารมีเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อกิจการด้านข้าวของชาวนาไทยเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของข้าวในฐานะพืชที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยมายาวนานพร้อมเผยแพร่องค์ความรู้เทคโนโลยีการผลิตข้าวแบบครบวงจรตลอดจนสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวนาและยุวชนชาวนาผู้สืบทอดการปลูกข้าวต่อไปในอนาคต โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านข้าวอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาบริเวณทุ่งมะขามหย่องพร้อมทั้งพระราชทานเมล็ดข้าวเพื่อใช้ในพระราชพิธีเพื่อชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญปัจจุบันได้รับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นแปลงนาส่วนพระองค์และได้รับพระบรมราชานุญาตให้ดำเนินโครงการส่งเสริมอาชีพปลูกข้าวนาปีอย่างต่อเนื่อง นิทรรศการโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนิทรรศการพันธุ์ข้าวพื้นเมืองเฉลิมพระเกียรติเช่นพันธุ์ข้าวอยุธยาหนึ่งที่ถือเป็นพันธุ์ข้าวน้ำลึกที่ให้ผลผลิตสูงให้ผลผลิตถึง 842 กิโลกรัมต่อไร่ต้านทานศัตรูพืชอีกทั้งยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เส้นได้ดีอาทิเส้นบะหมี่ขนมจีนและก๋วยจั๊บ นิทรรศการด้านนวัตกรรมอาทิแอปพลิเคชันตัดสินใจซึ่งจะเป็นตัวช่วยชาวนาในการวางแผนก่อนการเพาะปลูกข้าวรวมถึงช่วยคาดการณ์สถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นิทรรศการโดรนทางการเกษตรสำหรับการหว่านปุ๋ยในนาข้าวที่สามารถเพิ่มความสะดวกรวดเร็วสม่ำเสมอและต่อเนื่องช่วยประหยัดเวลาในการหว่านให้กับเกษตรกรใช้แรงงานคนน้อยมีประสิทธิภาพและมีความแม่นยำสูงตลอดจนลดการเหยียบย่ำในแปลงนาและยังสามารถใช้หว่านเมล็ดข้าว1ไร่ใช้เวลาเพียง4นาที นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายของกรมการข้าวและภาคเอกชนกว่า 40 หน่วยงานผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ระหว่างวันที่ 4-6 มิถุนายน 2565 และในอีก 3 ภูมิภาคประกอบด้วยภาคใต้จัดวันที่ 20-21 มิถุนายน 2565 ที่โรงเรียนบ้านกระอานอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดวันที่ 23-25 มิถุนายน 2565 ที่ศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีและภาคเหนือจัดวันที่ 29-30 มิถุนายน 2565 ที่ศูนย์วิจัยข้าวเชียงรายจังหวัดเชียงรายเพื่อให้เกษตรกรและผู้สนใจได้เข้าร่วมงานอย่างทั่วถึงและทั่วทุกภูมิภาค พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปประทานเข็มพุ่มเพชรสัญลักษณ์ของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ วันนี้เวลา 16:55 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถองค์ประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์โปรดให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทยเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการประทานเข็มพุ่มเพชรสัญลักษณ์ของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์อันแสดงถึงการทำงานเพื่อประโยชน์ต่อสังคมแก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดที่รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการทุนการศึกษาประจำจังหวัดประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดที่รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดเป็นครั้งแรกและผู้ทำคุณประโยชน์แก่มูลนิธิทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2525 ในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นประธานก่อตั้ง มูลนิธิมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนรวมทั้งสามเณรที่ประพฤติดีแต่ยากไร้ทั่วประเทศให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรมตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีได้มอบทุนการศึกษาแล้วกว่า 32,000 ทุนช่วยส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนให้สามารถประกอบอาชีพสุจริตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะจากหน่วยงานต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 วันนี้เวลา 7:55 น.ณ บริเวณหน้าประตูภูธรลีลาศพระลานพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะจากหน่วยงานต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 โดยมีพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมในนามรัฐบาลและประชาชนทุกหมู่เหล่ากล่าวถวายพระพรชัยมงคล ทั้งนี้รัฐบาลและทุกภาคส่วนได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 โดยรัฐบาลได้จัดให้มีพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเมื่อวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายน 2565 ณ บริเวณท้องสนามหลวงมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนและจิตอาสาได้นำเครื่องราชสักการะไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลดังกล่าวจำนวน 120 คู่ประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและพานดอกไม้ธูปเทียนแพเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศทั้งด้านการเกษตรและการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อฟื้นดินคืนป่าการพัฒนาอาชีพตามพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่เพิ่มความมั่นคงทางอาหารบนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนการพัฒนาอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้จากหัตถศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยทรงส่งเสริมศิลปาชีพอันเป็นการดำรงรักษาเอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติให้ธำรงอยู่อย่างยั่งยืน หน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 วันนี้ที่คลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน10 รูปจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกและพิธีถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 โดยคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาได้จัดสถานที่สำหรับผู้ให้บริการข้าราชบริพารแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทั่วไปได้ร่วมลงนามถวายพระพรตลอดเดือนมิถุนายน 2565 คลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาเกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยดูแลรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทางทุกสาขาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยในลักษณะผู้ป่วยนอกรวมทั้งการผ่าตัดที่ผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้ในวันเดียวกันมีระบบเบิกจ่ายตรงที่สามารถใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้เน้นระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและมาตรฐานความปลอดภัยดำเนินงานตามแนวพระราชดำริ3ประสานคือบ้านวัดโรงเรียนหรือราชการในมิติของการสร้างเสริมสุขภาพชุมชนทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระบรมชนกนาถได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายการบริการไปยังจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและเข้าถึงการรักษาพยาบาลมากขึ้น วันนี้ณพื้นที่ศูนย์อำนวยการโครงการพัฒนาตามแนวพระราชดำริกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลตำรวจโทณัฐสิงห์อุดมผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนนักเรียนนายสิบตำรวจจิตอาสาพระราชทานและประชาชนกว่า 300 คนและเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นยางนา ทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้จัดโครงการจิตอาสาตระเวนปลูกป่าชายแดนเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ผืนป่าให้กับชุมชนชายแดนและพื้นที่สาธารณะเป็นการส่งเสริมรณรงค์และปลูกจิตสำนึกให้ข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนข้าราชการและประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอดจนสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคี และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2565 ได้กำหนดจัดกิจกรรมปลูกป่าพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 3 มิถุนายน 2565 โดยปลูกต้นไม้รวมกว่า 4,350 ต้น ที่วัดบ้านคลองทรายตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาจิตอาสาพระราชทานได้ร่วมกิจกรรมพัฒนาศาสนสถานถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 ซึ่งพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณที่ตั้งรูปปั้นครอบครัวกระทิงแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวังน้ำเขียวพร้อมกับมอบห้องน้ำที่ทำใหม่เป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนมุ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยใช้งานศิลปะมาสื่อสารงานด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและสัตว์ป่าด้วยการท่องเที่ยวเชิงนิเวศถ่ายทอดความเป็นอยู่ของชุมชนกับธรรมชาติ สำนักพระราชวังเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 2-4 มิถุนายน 2565 และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ